พุทธพุทธศาสนา พุทธศาสนา ศาสนาท่านที่ยุทธการ
นี้มาทำอะไรมาเที่ยว
มาเที่ยวครับ
ช่วงไหนครับ
นิวยอร์กครับแต่ตอนนี้ท่านท่านอยู่ สีจอร์เจีย
เป็นเป็นเป็นอาหารที่
เป็นทางทางด้านศาสนา
ทรงพระเจริญ
ทรงพระเจริญ
ครับ
ทรงพระ
ทรงพระเจริญพระเจ้าค่ะ
ทรงพระเจริญ
พุทธ
พุทธศาสนา พุทธศาสนา นิวยอร์กครับศาสนาท่านที่ยุทธการ
นี้มาทำอะไรมาเที่ยว
มาเที่ยวครับ
ช่วงไหนครับ
นิวยอร์กครับแต่ตอนนี้ท่านท่านอยู่สีจอร์เจีย
เป็นเป็นเป็นอาหารที่
เป็นทางทางด้านศาสนา